สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับ สวัสดีทั้งสามท่านนะครับ วันนี้อยู่ อ่า หอโหวตครับ หอโหวต เอ่อ เมืองร้อยเอ็ดนะครับ บริเวณบึงพระลานชัยพี่น้อง อยู่บึงพระลานชัยครับ ที่บึงพระลานชัยก็มาธุระครับ มาธุระบัดทีนี้ก็เลยระหว่างรอ ระหว่างรอลูก ลูกไปสอบมาสอบพี่น้อง มาสอบก็เลย ก็เลยแวะมา ไหว้ศาลหลักเมืองนะครับ นี่ ตรงนั้นจะเป็นศาลหลักเมืองครับของ อ่า เมืองร้อยเอ็ดนะครับ ผู้ใดมานะครับ คันเข้ามาในบึงพระลานชัยน่ะก็จะมี อ่า ทางประตูเข้าทางหอโหวตนะครับ เดินขึ้นมานะฮะ ทางขวามือน่ะจะเป็นศาลหลักเมืองนะครับ อ่า ผู้ใดไปผู้ใดมาก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมขึ้น อ่า มาขอมาไหว้มาขอเอานะครับ อยู่นำ อ่า อยู่ศาลหลักเมืองนี่ครับ ของเมืองร้อยเอ็ดเนาะ อยู่ในกลางบึง พระลานชัยครับผม อยู่กลางบึงพระลานชัยพี่น้อง มาครับบรรยากาศร่มรื่นเด้มื้อนี้ก็วันพักผ่อนเนาะก็พากันมาเล่นมาเที่ยวอิหยังได้นะครับ นี่มาธุระครับมาธุระเพราะว่า อ่าลูกมาสอบอยู่ราชภัฏ ราชภัฏร้อยเอ็ดนะครับ ก็เลย เอ่อเลยมานะครับระหว่างรอเนาะ ระหว่างรอก็เลยมาครับผม สวัสดีทั้งสิบท่านนะครับผมเด้อเข้ามาแล้วก็กดไลก์กดแชร์นะครับพี่น้อง กดไลก์กดแชร์ให้หน่อยครับผมนะครับ โอ้ลมเย็นดีพี่น้อง ลมเย็นดีดีมื้อนี้ ลมเย็นดีคักนะครับ บรรยากาศร่มรื่นครับบ่ร้อนบ่อ้าวนะครับ บรรยากาศร่มรื่นบ่ร้อนบ่อ้าวนะครับอันนี้คือ หอโหวดนะครับ หอโหวดเมืองร้อยเอ็ด เอ่อก็สิแล้วอยู่ประมาณ แล้วอยู่ประมาณช่วง ช่วงเที่ยงพอดีมั้งครับ ประมาณช่วงเที่ยงนี่แหละแล้วครับก็สิ ก็สิเมือเนาะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวผมจะพาย่างเบิ่งรอบๆบริเวณรอบๆของ อ่าบึงพลาญชัยนะครับ เนี่ยถ้าเข้ามาแล้วครับนี่อยู่ทางที่มีต้นไม้นะครับ มีต้นไม้อยู่หม้องหั้นก็คือ ศาลหลักเมืองนะครับ ศาลหลักเมืองของเมืองร้อยเอ็ดนะครับ ข้างหน้า หน้าครับ นั่นเด้อพี่น้อง บรรยากาศร่มรื่นดี แบบมีการให้ราคาเดี๋ยวย่างเบิ่งทางพู้นพี่น้อง ย่างไปเรื่อยๆ แต่ก่อนนี่จะมีการหม้องให้อาหารปลานะครับ ให้อาหารปลานะครับ มื้อแลงนะครับ เอ่อ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงจะเล่น เล่นอยู่ที่ อ่า อำเภออาจสามารถนะครับพี่น้องนะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ ผู้ใดอยู่ใกล้หรือว่าเป็น เอฟ ซี อีหล่าคิดฮอดอีหล่าก็ไปให้กำลังใจอีหล่าได้เด้อพี่น้องเด้อ อยู่อำเภอ อาจสามารถนะครับ อ่า เอ่อ มื้อแลงก็สิไปพ้อกันเนาะครับเนาะ ครับผม สิไปหา อันนี้ในบริเวณกลางเกาะ บริเวณกลางเกาะ อ่า กลางเกาะบึงพระลานชัย เดี๋ยว พาเด็กเล็กเด็กน้อยมาเล่นนะครับพี่น้อง ที่มีสนามเล่น อิหยังแบบหลายครับ อืม สนามเด็กเล่นนะครับ กิจกรรมต่างๆนะครับ ครอบครัว น่า อ่า รับรองความปลอดภัยพี่น้อง ปลอดภัยครับผม เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่เพิ่น อ่า ดูแล คอยเบิ่ง คอยเบิ่ง คอยสอดส่องดูแลอยู่ ตลอดนะครับว่ามีหยังผิดปกติอิหยังจั่งใด เขาเจ้าก็มาเล่น มาพักผ่อนครอบครัวเนาะพี่น้อง กว้างขวางนะครับ กว้างขวางดีพี่น้อง อันนี้จะมี อ๋อ พระ ผมนึกว่ามันเพิ่นอันนั้นแล้ว นึกว่าเพิ่นย้ายหนีแล้วครับ ตรงนี้จะเป็นพระ ตรงนี้จะเป็นพระครับพี่น้อง สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ เอ่อ บึงพระลานชัย อยู่บึงพระลานชัยพี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่างไป เดี๋ยวสิพาย่างไปหา คนอ้วนครับ คนอ้วนไปนั่งเรือเนาะ นั่งเรือเป็ด เขาอยากไปเรือเป็ดเนาะ แต่ก่อนนี่ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นนะครับ ผมก็สิมาอยู่นี่แหละ มาอยู่ในแถว สวัสดีครับผม พี่จอนครับ มื้อนี้วัน มาเที่ยวครับในบึงครับ อันนี้อยู่ในบึง บึงพลาญชัยนะครับ พอดีมื้อนี้พาลูกมาสอบนะ สอบ มาสอบเรียน อ่า ราชภัฏครับร้อยเอ็ด ก็ระหว่างรอก็มาพี้ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆครับ ตรงนี้มีร้านค้าด้วย ร่มรื่นดีพี่น้อง ร่มรื่นดี รอบครับผม แต่เบิ่งผมเบิ่งกัน เขาพากันนั่งวะ นั่งจริงๆเหรอ นั่งเรือจริงๆเหรอ เออ เดี๋ยวไปดูไปดู ไหนเนี่ย ไม่เห็นจะมีเลย เอา เอาขึ้นแล้วเหรอ ขึ้นแล้วเหรอ
เลือดออกได้หรือเปล่า
ถ้าเขาให้อาหารปลาอยากไปอยากไปให้อาหารปล
ถอด
ที่
า
ออกพอแล้ว
ไหน
ที่นู่น
อันนี้เนี่ยตรงนั้นมันจะมีห้องน้ำแล้วก็มีไอ้นั่นด้วย มีห้องน้ำแล้วก็มี ที่ซื้ออะไรด้วย
อยู่ไหน
อืมตรงนั้น อะไรมัน
พี่มาร์ท
พอพอ
พอหรือยังเอาอีกไหม
เฮ้ย
แตกเหรอ
อืม
อ๋อถอดไปถอด ถอดให้น้องหน่อยเร็ว นี่ไง
ให้อาหารปลาอีกได้ไหมอ่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวค่อยมานั่งอีกไป เดี๋ยวค่อยมานั่งอีกอีกรอบเดี๋ยวไปซื้อนี่ก่อนปะ
นั่นให้อาหารปลา
หึ
ไม่อยากให้อาหารปลาแล้ว
มันอยู่ใกล้ๆกับที่เราเดินมา
ตรงไหนล่ะ
นั่นน่ะ
โอ้ฝั่งนู้นเหรอ
ใช่
เดินข้ามไปก็ได้พ่อ
กลับมาพ่อบอกว่าให้ไปซื้อน้ำก่อนใช่ไหมหนูก็หนูก็ทำตามคำสั่ง
เออ
เดินข้ามตรงนี้ไป
ตรงไหน
นี่ พี่มุกยังไม่โทรมาหาพ่อเลย
เออเดินไปก็ ไหนขาดด้วย
ขาดแล้ว
มันเป็นเป้าไอ้นั่นไงเป้ามันมันเท่ากันเดี๋ยว
ไป
แม่แม่แม่จับหลังดู
เอา
แม่ไม่
ป้าเปียกหมดเลย
พ่อจับดู
เดี๋ยวเดิน เดินมาอยู่ตรงนี้
แม่ไม่ให้แบบไปอีกอะพ่อ
เออก็ไม่เป็นไรหรอก
โอ้
สนุกไหมล่ะ
สนุก
เขาขี่แป๊บเดียวเขาก็กลับ
สนุกไหม
ก็เราจะขี่น้อยไม่ได้หรอกไม่ได้บอกให้ใคร
ในวันนั้นงานปวดหน้าขา หน้าฟัน
ตรงไหน วัด
พ่ออะไรนะ
หึ
ไปไปให้อาหารนกกัน
ไหน
ไหนฝั่งหนึ่ง เราก็ต้องหยุด
นั่นตรงนั้นเป็นร้านค้า เดี๋ยวเดินไปไหนก็ได้
อ้าว
นั่นเป็นห้องน้ำอยู่ตรงนั้นนะไปเดินไป ไป ไปไปเดิน เดินจะมานะมาขี่อีกไหมล่ะ
ขี่อะไร
ขี่นี่ ขี่ตรงนี้ ปั่นเหนื่อยหรือยัง
ขี่อะไร
เหนื่อยแล้วก็ไม่ต้อง
แต่ให้อาหารปลาตรงนั้นน่ะ
อืม โอ้ยตรงนี้ก็มีน้ำว่ะมีข้างบนนะมีสระน้ำด้วย
ต่อไปพาหนูไปให้อาหารกบ เฮ้ย
อ่ะ
นก
ตรงไหน
ฝั่ง
นี่เราเดินไปตรงนี้ก็ได้นี่
เดินไปก่อนแม่
เออไม่ไปซื้อน้ำก่อนไป โอ้
แล้วหนูไปปั่นคนแรกแล้วมันหาไม่ปั่นเลย
ฮะ
หาไม่ปั่น
เอาน้องก็ปั่นไม่เป็น
แล้วหนูบอกให้มันคับบังคับมันก็บังคับวนวนวนแต่เดิมอะ
เหรอ
ดูสายจะร้อยพ่อมาก่อนแล้วค่อยขึ้น แต่แม่ก็บอกให้ขึ้น
นานหรือยังเนี่ย
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวหรือสามสิบนาที
ประมาณยี่สิบ
ฮะ
ยี่ยี่สิบกว่า
ยี่สิบกว่า
อืม ไม่น้ำตกไหล
ฝั่งมันไม่ได้ไหลมาฝั่งนี้ไง มันไหล
แต่มัน
นี่มันเป็นสวนสาธารณะนะกว้างเลยนะ มันเป็นสวนอยู่กลางเกาะตัวนี้เป็นเกาะบึงพลาญชัยด้วยครับพี่น้อง
แต่มันก็ไหลมาอยู่นะนะ
ฮะ
มันก็ไหลอยู่นะ
เนอะ ไหน มันไหลข้างหน้านู่น
ตรงนี้ก็ไหล
ก็แค่นิดเดียวเอง
แต่ก็สวยนะ
เออ
ไหนตรงไหน
แล้วตอนนี้ทำไม
เนี่ยนะพ่อร้าน
ฮะ
เนี่ยนะ
เออ
ไปฉี่ก่อน นี่ไงพ่อน้ำไหล
เอาเขาปิดแล้วเหรอ เขาปิดแล้วนั่น
ไปฉี่ก่อน
ไป
ฉี่นี่เลยเหรอ พ่อ
เออตรงนั้นแหละ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ นะฮะเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับมันสบายสบาย มื้อนี้พาลูกมาสอบ นะครับอยู่ราชภัฏ ร้อยเอ็ดนะครับระหว่างรอก็เลยมาขอพรอยู่ อ่าศาลหลักเมืองครับ เอาอะไรอ่ะ หืม เนี่ยไปซื้อน้ำมากินหน่อยไป
รู้ไหมค่าเข้าเรือ
เข้า ที่ไหน
ก็อันนั้นไง
อันไหน
ปั่นเรือ
เท่าไหร่นะ
ห้า
ห้าสิบเลยเหรอ
นี่พ่อกระรอก กระรอก
เน็ตคือบ่ดีแท้พี่น้อง
โอ้กระรอก
หึ
กระรอกเต็มเลย
ไหนอ่ะ
น่ารัก อยากซื้อมาเทค่ะ
พี่น้องเดี๋ยวผมมันขอลงไลฟ์นะครับเดี๋ยวผมขอไปไลฟ์ในแอปอันนี้นะครับ ผมขอลงไลฟ์แป๊บหนึ่งครับผม เดี๋ยวผมจะเข้าใหม่ครับผมแป๊บหนึ่ง